สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็จัดงานเลี้ยง Thank you Party นะคะ ให้กับมวลหมู่สมาชิกนะคะที่ภาคใต้นะคะ ซึ่งวันนี้เราจัดกันอยู่ที่โรงเรียนสวนศรีวิทยาคมนะคะ ที่อำเภอหลังสวนนะคะ สมาชิกก็กำลังเดินทางมานะคะ แล้วก็เรามีคอนเสิร์ตนะคะของหญิงธิติกานต์กับบิวกัลยานะคะ ก็มาติดตามนะคะว่างานวันนี้จะสนุกขนาดไหนนะคะ และที่สำคัญคือของรางวัลมากมายนะคะ ที่จะมาขอบคุณสมาชิกนะคะ ก็ติดตามนะคะว่าความสนุกของวันนี้จะอยู่ในระดับไหนนะคะ
ยังพี่ไม่จำพี่ไม่จำสัญญาบอกไม่นานหรอกมาถึงเวลาสู่ขอจะไม่เปลี่ยนเสียแรงไม่สนที่แกล้งให้เจ็บหัวเสนอ
15 รางวัลแรกแก่ท่านอาจารย์ เลขเบิ้ลนะสองตัวท้าย ที่พงศักดิ์บอกให้